สวัสดีครับผม มื้อนี้ เป็นวันเสาร์ ตื่น วันเสาร์เป็นวันหยุด วันหยุดก็ตื่นแต่เช้า กับบรรยากาศสดชื่น ฝนตก อยู่เทิงห้อง ออกไปไสก็บ่ได้ เพราะว่าฝนตก อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ปกติเพิ่นสิปลูก ปลูกผัก ปีนี้เพิ่นคือบ่ปลูกบุนี่ ก็ปลูกแต่ตรงนี้ ผักหยัง ปลูกผักเพิ่น บรรยากาศหลังเขา มีแต่ภูเขา มีแต่ป่า อยู่กับป่า เห็นตู้คอนเทนเนอร์เป็นบ้านคนนี่นั่น คอนเทนเนอร์สีขาวขาวนั่น เป็นบ้านคน เอ้อ ปีนี้เพิ่นบ่เฮ็ดนาบ่ ปกติตรงนี้ ปกติตรงนี้ นั่นล่ะ มันมีไร่นาอยู่ไร่หนึ่ง อยู่ข้างนี้ บ้านเพิ่น บรรยากาศวันฝนตก ถ่ายจากข้างบนห้อง บรรยากาศเรา น่านอน บรรยากาศแบบนี้ นอนตื่นสายสาย ที่ไหนได้มันเป็นวันหยุดแต่ว่าหากตื่นแต่เช้า โอ้ย บ่ดีเลย <laughs> วันหยุดตื่นเช้านี่ บ่ท่าบ่ท่า